หลังจากที่ได้เรียนรู้ไปแล้วถึงเรื่องของการแบ่งกลุ่มพนักงาน โดยใช้ performance potential ดูนะฮะ ออกเป็นพนักงาน สี่ กลุ่มเนี่ย ตามแนวคิดของวิลเลียม แจโรดเวลเนี่ยนะฮะ ซึ่งเขาเขียนเป็นหนังสือที่ชื่อว่า Effective Succession Planning เหมือนที่คุยให้ฟังไปใน อี พี ก่อนหน้านะฮะ ซึ่งเราก็จะแบ่งพนักงานออกเป็น สี่ กลุ่ม ก็ได้แก่กลุ่ม Workhorse กลุ่ม Deadwood กลุ่ม Star กลุ่ม Problem Child นะครับ คุยให้ฟังไปแล้วว่าพนักงานแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวนี้ก็จะมาแยกแยะเป็นตอนๆไปเลยว่าพนักงานแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีแนวทางการจัดการอย่างไรนะครับ จากที่ปรากฏอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่า Effective Succession Planning ของศาสตราจารย์ Rodwell อย่างที่ว่าไปเนี่ยนะฮะ ประกอบกับคำอธิบายของผมเองเนาะ ผมก็จะอธิบายประกอบกับตัวหนังสือนี่แหละนะครับ เพื่อให้ท่านได้ไอเดียนะครับนำเอาไปปรับใช้ต่อไป มาเริ่มที่พนักงานกลุ่มแรกก่อนใน อี พี นี้เนาะ คือพนักงานกลุ่มที่เป็นไม้ตายซากหรือ Deadwood นะฮะ แนวทางที่เราจะใช้ในการพัฒนาเขาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าคงจะต้องเน้นไปในเรื่องของการสั่งงานโดยตรง แล้วก็สั่งอย่างละเอียดด้วย เหมือนที่เคยคุยไปก่อนหน้านะครับ ต้องมีการตรวจสอบติดตามความก้าวหน้าของงานควบคุมทำการประเมินผลงานอย่างใกล้ชิดเลย โดยทั่วไปเนี่ย เราคงจะรู้พนักงานไม้ตายซากมาพอสมควรแล้วนะฮะ คือเราจะไม่เห็นเขาแบบเพิ่งจะเป็นไม้ตายซากหรอก คงจะเห็นเขาเป็นไม้ตายซากมาสักระยะหนึ่งแล้ว ดังนั้นเราเคยต้องควบคุมอย่างใกล้ชิดนะครับ เวลาที่จะพัฒนาเขาเนี่ย ก็คงจะต้องเน้นไปที่การสอนงานนะครับ ถ้าท่านดูแล้วว่าลูกน้องกลุ่มเนี่ยเป็นลูกน้องกลุ่มที่มันมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมความคิดในการทำงานเนี่ย ท่านอาจจะใช้วิธีการโค้ช แต่ก็ขอให้เจาะจงไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานเนี่ย เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาข้อติดขัดนะครับ ท่านควรจะต้องมีการทำคู่มือในการทำงานแหละ มี work instruction มี workflow อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ควรจะให้พนักงานกลุ่มที่เป็นสตาร์เนี่ยมาประกบ สตาร์ก็จะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ หรือจะมีพนักงานอาวุโสบางคนก็ได้นะครับ ที่อาวุโสกว่าเขาแล้วก็ไปคอยประกบ ให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหานะครับ ส่วนท่านเนี่ยอาจจะต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ว่า เอ๊ะ เราจะมีวิธีการในการที่จะจัดการยังไง เพื่อลดจำนวนคนกลุ่มนี้ลง สำคัญมากเน้นนะฮะ เพื่อลดจำนวนคนกลุ่มนี้ลง คือ Deadwood เนี่ยจะกลายเป็นข้ออ้างของ Workhorse ในทำนองหนึ่ง Workhorse ก็จะกลายเป็นข้ออ้างของ Deadwood เช่นเดียวกัน ถ้าเราตัดกลุ่มนี้ลงให้เหลือน้อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ มันคงยากที่จะไม่มีเลยนะฮะ เราก็จะ บริหารจัดการได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ย้ำก่อนที่จะไปถึงการจัดการ Deadwood ออกไปจากองค์กร โดยมาตรการเชิงวินัยหรือ การใช้มาตรการแบบ mutual separation plan พวกเกษียณก่อนกำหนด หรืออะไรก็ตามเนี่ย เราควรอดทนกับการที่จะพัฒนาเขาสักนิดหนึ่งเนาะโดยเฉพาะการฝึกอบรมในงานการทำ โอ เจ ที กับเขาให้เขาเน้น การฝึกอบรมไปแล้วก็การปฏิบัติไป เรียนรู้พร้อมกับการลงมือกระทำนะครับโดยมีพี่เลี้ยงในการถ่ายทอดแล้วก็มอนิเตอร์บางทีเราเองเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปติดตามกลุ่มนี้อย่างใกล้ชิดก็คงต้องอาศัยคนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยไปคอยช่วยจัดการให้นะครับ แน่นอนว่าถ้ามันเกิดประเด็นอะไรที่ท้ายที่สุดแล้ว กลุ่ม Deadwood จะไม่อยู่กับเราเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงที่ช่วยสะท้อนออกมาจากกลุ่มที่เป็นพี่เลี้ยงกลุ่มที่เป็นพนักงานอาวุโสที่เรามอบหมายไปดูแลมันก็จะช่วยเราในการบริหารจัดการได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปเราไปดู problem child ครับ